ต่อไปเป็นอะไร ผัดดอกกระหล่ำหมูสับแล้วก็คะน้าหมูกรอบ ดอกกระหล่ำหมูสับแยกสับนะ มันไปโทรมา
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มาดูว่าเขาทำอะไรกันวันนี้
รอบนี้ก็คง
วันนี้คนผัดสวยมากอร่อยเป็นพิเศษ
ไม่ต้องกันนะ
ไม่ที่จับหมดกัน รอบเนี่ย
แต่งชุดมารับแตยาวันนี้ไม่ได้ค่าแรงจะได้แตยาแทน แตยาก็เท่าค่าแรงกันเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
มันจะได้เรื่องไม่ใช่มันจ่ายค่าของมันมีอยู่ข้างหลังก็สองชิ้นแล้ว อยู่ข้างหลังก็สองชิ้นแล้วยังไม่มาอีกเด้สองชิ้น
เออ
มันจะได้เลย
บ่ได้หัวใจเนี่ยเสียของเงินหมดแล้วบอก
ค่าแรงก็ไม่ได้ไม่เหลือกลับบ้าน
ฮัลโหลค่ะ จ้า อย่างเดียวเนาะ ค่ะ
จ่ายค่าของเบิดเลย
เอาอะไรคะ กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบไข่เจียว ใส่กล่องกะเพราหมูกรอบใส่กล่อง
แต่แป้นลงมาแล้วคนสวย บูด
ดอกกระหล่ำหมูสับค่ะ
เดี๋ยวจะไปฟ้อง
ลืมบอกไปว่ามี
เดี๋ยวถ่ายไม่ได้รับอนุญาตเดี๋ยวจะไปฟ้อง
แล้วถ่ายผมจะฟ้อง ถ้าติดก็ผมแล้วผมจะฟ้อง นะ ผมฟ้องสปแน่เลย
เออ
เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตผมเลย
94 บาทค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่าน้ำค่ะกินแล้วค่ะ
วันนี้ตรุษจีนเขาหยุดเราไม่หยุดนะคะ เขาหยุดเราไม่หยุด ไข่ดาว
แกโทรมาลืมบอกแกว่ามีคิว
หมดแล้วหมดแล้วดาวสุกดาวไม่สุกมาเลย
ฮะ ครับ
อย่าได้ลงให้หนังหลักทีนึง ของหลง
อ้าวเดียวไม่อยู่เหรอ
ครับ
อนุญาตนะคะ ติดเจ้ากล้องนะคะ
อ้าว ถ่ายอะไรอยู่
<laughs> ถ่ายคลิป
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะน้อง รักเดินไปไข่ดาวให้หน่อยใส่ให้
<laughs> มีเป็นอะไรมีเป็นอะไร
มันมีแต่ไข่ดาว
ถ่ายคลิปลงอะไร
<laughs> จะแบบ ลง YouTube
อ๋อเหรอ
ไปข้าวผัดหมูก
อ่า
โอ้เก่งนะ
รอบยังไง
อ๋อแบบลงโฆษณาร้านใช่ไหม
ทำ YouTube ไม่ใช่ มันไม่ได้หรอกเราไม่ได้
ทำ YouTube
เกี่ยวกับคนนั้นเป็นคลิปเฉย
อ๋อ
ครับ
ลืมไปเลย
ใครโจทย์ที่จดตรงนี้ใช่ไหม
จ้าจดเลยค่ะ
ข้าวผัดหมูกรอบแล้วก็กะเพราหมูกรอบแล้วก็หมูกรอบผัดพริกของใบบัวนะ ใส่หรือยังไข่ดาวมะนาวโข อะไรไม่เก็บโปะไว้เก็บ
ฮัลโหลครับ
เสียงดังฟังชัด
เอาว่าเลย กะเพราทะเล เดี๋ยวธรรมดานะข้าวเนาะ
แอดมินกำลังจดออเดอร์
หมูกี้แห้ง หมูกุ้งครับ
กล่องเดียว
หมูกุ้ง60ครับ
โอเคค่ะ
เอาแห้งๆนะ
ถึง
ทั้งคู่เลยใช่ไหม
72
ได้ค่ะ
60 แล้ว132นะครับครับ
ข้าวผัดไข่เจียว
โอเค
ไข่ข้าวไข่เจียวใช่ไหมคะเอาไข่เจียวเป็นแบบเอาผัก
ไม่นานไม่น่าเกิน20 นาทีอ่ะโทรกลับดี
เอาแค่สองใบ
รอเลยเหรอหรือว่าไปเดินซื้อ
กว่า เดี๋ยวโทรกลับให้แล้ว ครับครับครับ
น่าจะเสร็จเร็ว
เดี๋ยวไปเดินซื้อของก่อน
นั่งก่อน
ได้
ไข่เจียวเป็นกาก
มา
ใบใส่พริกหอมใหญ่แล้วก็โหระพาจ้า
มาจ้า
ทำปัญญามาเป็น
เข้ามาเลยครับ
ที่อยู่คอนโดตั้งนาน แล้วจะขออยู่คอนโดนะคอนโด
ครับ โอเค เดี๋ยว หมู ไม่เผ็ดไม่ผักเนาะจ้ะ
อยากมาหลังนี่น่าจะไป
เผ็ดเดียว
หมูกรอบนี่ใส่กรอบเหรอค่ะราดข้าวกลับบ้านของน้องเองค่ะ
โอเคไม่ผักโอเคครับราดข้าวเนาะ ข้าวนะครับ
เออวันนั้นเขามาสั่ง
กะเพราไก่
เขาเปลี่ยนอะไร
รวมไข่เจียวนะครับ
ของเก่า มีกี่คนแล้วนะคุณน้องเรียนอยู่
เดี๋ยวโทรกลับให้จ้าคนยืนคอยอยู่เดี๋ยวโทรกลับ
โอ้ยทำออนไลน์เลยไม่ได้ทำ
มาแล้วสั่งข้างในเลยค่ะ ข้างในค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ทำไมคะ ที่นี่ไม่ได้เลี้ยงสุนัข
โทรหาใครอยู่เนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ลงยูทูบ
อ๋อยูทูบอ้าวตามเมื่อกี้เดินผ่านผิด
ไม่เป็นไร ไม่ใช่เด็กเนี่ย เกิน18แล้วไม่เป็นไร ไม่ได้คิดค่าผ่าน
ถ่าย YouTube ลงแล้วก็ สมัยนะคุณแม่
คุณแม่เล่นตั้งต่อทั้ง
แล้วก็ขอคณะกะเพราเลยคณะกะเพรา
โอ้ค่ะ เร่งมากค่ะตอนนี้
เดี๋ยวนี้มีการโฟน
จบคลิป
ไม่ต้องเดิน
จบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้ bye ๆก็เจอกันอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นช่วงใกล้เที่ยงแล้ววุ่นวายหน่อย